ครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่าย นะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็จะมาเฉลยคำตอบนะครับ แบบฝึกกิจกรรมนะครับที่อยู่ในหน้า 106 ถึง 109 นะครับหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .5 เล่มที่ 1 เรื่องทศนิยม นะครับ หน้าแรกนะครับหน้า 106 ตอบคำถามข้อที่ 1 ริบบิ้นยาว 10.25 เมตรคิดเป็นกี่เมตรกี่เซน นะครับเมตรจะอยู่ข้างหน้าจุดเซนจะอยู่ข้างหลังจุดนะครับ อยู่ข้างหน้าจุดจะเป็นหน่วยใหญ่อยู่ข้างหลังจุดจะเป็นหน่วยย่อย ข้อที่ 1 จึงตอบ 10 ตอบ 10 เมตรนะครับ25 เซนติเมตร 10.25 เมตรก็คือ 10 เมตรกับ 25 เซนติเมตร ข้อที่ 2 ยางลบยาว 0.7 เซนติเมตร คิดเป็นกี่เซนติเมตรกี่มิลลิเมตร อย่างที่บอกไปนะครับอยู่หน้าจุด นะครับหน้าจุดทศนิยมจะเป็นหน่วยใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าหลังจุดทศนิยมจะเป็นหน่วยย่อยที่อยู่ข้างหลังนะครับ 0.7 เซนติเมตรก็คือ 0 เซนติเมตร 7 มิลลิเมตรนั่นเอง ข้อ 3 ถนนสาย 1 ยาว 38.4 กิโลเมตรคิดเป็นกี่กิโลเมตรกี่เมตรเป็นเท่าไหร่ครับข้างหน้าจุดคือ 38 ข้างหลังคือ 4 ดังนั้นตอบ 38 กิโลเมตร 400 เมตร หน้า 107 นะครับมีอยู่ 5 ข้อ ตอบคำถามต่อไปนี้ข้อที่ 1 เหล็กยาว 2 เมตร 60 เซนติเมตรคิดเป็นกี่เมตรนะครับเขียนเป็นหน่วยใหญ่ นะครับเพราะนั้นก็จะต้องใส่จุดตรงที่เขาถามนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ตอบ 2.6 เมตรนะครับหรือ 2.60 เมตร ข้อ 2 กิฟสูง 154 เซนติเมตรคิดเป็นกี่เมตร นะครับ154 เซนติเมตรคิดเป็นกี่เมตร เมตรหนึ่งมีกี่เซนครับเมตรหนึ่งมี 100 เซนนะครับเพราะนั้นจุดจะต้องอยู่ที่ข้างหลัง 1 ก็คือ 1.54 เมตรนะครับเพราะ 100 ได้ 1 เมตรแล้วแต่ 54 ยังไม่ถึงเมตรเพราะนั้นก็จะเป็น 1.54 เมตรข้อ 3 เข็มหมุดยาว 37 มิลลิเมตรคิดเป็นกี่เซนติเมตรนะครับไม่มีเซนติเมตรมีแต่มิลลิเมตรแต่1เซนติเมตรยาวเท่าไหร่ครับ1เซนติเมตรยาว 10 มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ 37 แสดงว่าจุดจะต้องอยู่ ข้างหลังตัวที่เป็น เต็มเซนนะครับก็คือ 10 มิลเป็น1เซนติเมตร30 มิลก็เป็น 3 เซนติเมตร ข้อที่ 3 จึงตอบ 3.7 เซนติเมตรนะครับเพราะ 30 มิลคือ 3 เซนติเมตร 4 ถ้ำพระวัดแดงถ้ำพระวังแดงอยู่ในอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก เป็นถ้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาว 13,761 เมตรถ้ำพระวังแดงยาวกี่กิโลเมตร กิโลเมตรหนึ่งคือกี่เมตรครับ1กิโลคือ 1,000 เมตรนะครับ 1,000 เมตรเป็น 1 กิโลเมตร 10,000 เมตรก็ต้องเป็น 10 กิโลเมตร 3,000 เมตรก็ต้องเป็น 3 กิโล ดังนั้นจุดก็จะอยู่ข้างหลังตัวที่ครบกิโลเมตรนะครับก็คือ 13.761 กิโลเมตรเพราะ761 เมตรยังไม่ถึงกิโลนะครับก็จะอยู่ข้างหลังจุดข้อที่ 5 ดอยอินทนนท์อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยมีความสูง 2,565 เมตรดอยอินทนนท์สูงกี่กิโลเมตรกิโลเมตรหนึ่งมีเท่าไหร่นะครับมี 1,000 เมตร เพราะนั้น 2,000 เมตรก็ต้องเป็น 2 กิโลนะครับส่วน 565 ยังไม่ถึงกิโล เพราะฉะนั้นก็จะตอบ 2.565 กิโลเมตรนะครับเพราะ 565 ยังไม่ถึงกิโลก็จะอยู่ข้างหลังจุดนั่นเองนั่นคือการเปลี่ยนจากหน่วยเปลี่ยนจากจำนวนเต็มให้เป็นทศนิยมนะครับ ต่อไปหน้า 108 นะครับมีอยู่ 4 ข้อตอบคำถามนะครับเปลี่ยนจากจุดให้เป็นจำนวนเต็มเปลี่ยนจากจำนวนเต็มให้เป็นจุดนะครับมีทั้ง 2 แบบข้อที่ 1 แตงโม 3.453 กิโลกรัมคิดเป็นกี่กิโลกรัมกี่กรัม นะครับจำนวนเต็มกิโลกรัมจะอยู่ข้างหน้าจุดส่วนที่เป็นหน่วยย่อยนะครับคือกรัมจะอยู่ข้างหลังจุด ดังนั้นข้อที่ 1 จึงตอบ 3 กิโลกรัม 453 กรัมนะครับเพราะจุด453ยังไม่ถึงกิโลกรัมนั่นเองข้อที่ 2 ข้าวสาร 2 เมตริกตัน 500 กิโลกรัมคิดเป็นกี่เมตริกตัน 1 เมตริกตันเท่าไหร่ครับ1เมตริกตันคือ 1,000 นะครับ เพราะฉะนั้น 2 เมตริกตันคือเต็มนะครับก็จะเป็น 2.500 กิโลกรัมยังไม่ถึงก็จะเป็น 2.5 ตันนะครับข้อ 3 พริกไทย700 กรัมคิดเป็นกี่กิโลกรัมกิโลกรัมหนึ่งมีเท่าไหร่ครับมี 1,000 กรัมแต่700ยังไม่ถึง ดังนั้นจึงตอบ 0.7 กิโลกรัมข้อที่ 4 ลำไย 3,078 กิโลกรัมคิดเป็นกี่เมตริกตัน 1 เมตริกตันเท่าไหร่นะครับ 1,000 ดังนั้นข้อ 4 จึงตอบ 3.078 นะครับเพราะ 3,000 คือ 3 เมตริกตัน นะครับ 3.078 ตันนั่นเอง หน้า109ข้อที่1น้ำยาปรับผ้านุ่ม 3.5 ลิตร คิดเป็นกี่มิลลิลิตร 3.5 ลิตรคิดเป็นกี่มิลลิลิตร3 ลิตรคือเท่าไหร่ครับ3 ลิตรคือ 1,000 มิลลิลิตร3 ลิตรก็ต้อง1 ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร3 ลิตรก็ต้องเป็น 3,000 มิลลิลิตร ดังนั้นข้อที่1ตอบ 3,500 มิลลิลิตรนะครับเพราะจุด5ลิตรก็คือยังไม่ถึงลิตรก็คือครึ่งลิตรครึ่งลิตรก็คือ500มิลลิลิตรข้อที่2น้ำยางพารา 20.36 ลิตรคิดเป็นกี่ลิตรกี่มิลลิลิตร จะได้20 ลิตร360มิลลิลิตรนะครับเพราะอยู่ข้างหน้าจุดคือจำนวนที่เป็นลิตรอยู่ข้างหลังจุดคือจำนวนที่เป็นมิลลิลิตรนะครับซึ่ง 36.36 ลิตรก็คือ360มิลลิลิตรนะครับเพราะ1ลิตรมีค่าเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรนะครับเพราะนั้นจุด36ก็คือ360มิลลิลิตร ข้อที่3น้ำผลไม้500มิลลิลิตรคิดเป็นกี่ลิตร ลิตรหนึ่งมีอยู่ 1,000 นะครับ500ก็คือครึ่งหนึ่งของลิตร ดังนั้นตอบ 0.5 ลิตรนั่นเองข้อที่4ข้อสุดท้ายนะครับน้ำมัน7ลิตร420มิลลิลิตรคิดเป็นกี่ลิตร นะครับตัวที่เป็นจำนวนเต็มลิตรก็จะอยู่ข้างหน้าจุดตัวที่ไม่เต็มนะครับไม่ถึงลิตรก็จะอยู่ข้างหลังจุดนั่นเอง ดังนั้นข้อที่4จึงตอบ 7.42 ลิตรนะครับก่อนจะจบคลิปนี้ก็เช่นเคยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ